สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคน ทั้งที่อยู่ในประเทศและที่อยู่ต่างประเทศครับ พบพ้อกับ FC พลังเงียบครับพี่น้อง นี่ครับบอสโจโพสต์แล้วครับ บอสโจโพสต์แล้ว ถึงแล้วจ้าสนามบินสุวรรณภูมิก็เป็นอย่างที่เห็นครับ นี่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งกลับสู่ประเทศไทย กลับสู่มาตุภูมิอย่างปลอดภัยครับ มีพ่อพ่อแม่ FC มาต้อนรับ อบอุ่นครับพี่น้อง นี่ครับ พ่อพ่อแม่ FC มารอต้อนรับน้องอิงที่สนามสุวรรณภูมิสนามสุวรรณภูมิครับพี่น้อง หลายเลยครับ พ่อพ่อแม่ FC หลายเลยครับ นี่ครับ กลับมาฮอดประเทศไทยมึง5 โมงเย็นนะครับ4 โมง5 โมงเย็นครับพี่น้อง น้องอิงก็ ถ่ายรูปทักทายกับ FC เป็นกันเองครับพี่น้อง โดยบ่ได้แสดงถึงอาการเมื่อยล้า สีหน้าสีตายิ้มแย้มครับสำหรับน้องอิง ทักทายพ่อแม่แบบหน้าตายิ้มแย้มครับ หลายเลยครับ พ่อฮักแม่ฮัก ถึงยูทูบเบอร์ก็หลายครับเสี่ยนนท์นี่ เสี่ยนนท์เสี่ยอาร์ม พ่อกันชัยก็ไปต้อนรับ JB ก็ไปครับพี่น้องนี่ครับเสี่ยนนท์พี่น้องเสี่ยนนท์ จับมืออีหลาอยู่ นี่ครับ น้องอิงก็เลยถ่ายรูปกับ FC แบบเป็นกันเองครับพี่น้องบ่ได้แสดงถึง การเมื่อยเครื่องถึงการอ่อนล้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับหน้าตาน้องอิง เป็นกันเองครับ FC ครับ กลับสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยครับพี่น้อง หน้าตาสดชื่นครับ หน้าตาสดชื่นกับ FC พี่น้องพบปะกับ FC สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็มีพ่อ FC คนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบินพี่น้องเห็นบ่ ที่เป็นดูแล take care น้องอิงกับบอสโจตลอดเลยเนาะสุดยอดเลยครับเนี่ย เจ้าหน้าที่สนามบินที่เป็น FC อีหลานี่พี่น้อง ที่เป็น take care ดีๆนะครับผู้ชายพี่น้องที่ใส่แว่นตานะ เพิ่นจะดูแลตลอดเลย หันน้องบอสโจกับน้องอิงมาสนามบินสุวรรณภูมิ ที่มันใส่ชุด เจ้าหน้าที่อะพี่น้อง ที่มันใส่คล้ายๆสูทนะครับเสื้อข้างในสีฟ้าแล้วก็ใส่สูทสีดำเจ้าหน้าที่คนนั้น พ่อ FC คนนั้นนะดูแลดีครับ สุดยอดครับ น้องอิง นี่ครับเป็นที่รักของ FC ทั่วประเทศทั่วโลก ลงเครื่องมาก็มี FC พ่อแม่มาต้อนรับ อย่างอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นกันเองพร้อมน้องอิงก็ถ่ายรูป ให้จับไม้จับมือเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ จับไม้จับมือ บ่ได้แสดงอาการถึงความอ่อนล้าเมื่อยเครื่องเลย หน้าตาสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสกับ FC นี่เห็นบ่มีหนูน้อยพร้อมนั่นน่ะ นี่หนูน้อยคนนี้ก็ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋ง นี่ครับ สุดยอดครับ นี่พอ FC คนนี้ครับ นี่พอ FC คนนี้ที่มันใส่คล้ายๆใส่สูทเขานี่ ก็เป็นบริการดีแห้งครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่สนามบิน เป็นเจ้าหน้าที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องเป็น FC ของ สาวน้อยเป็น FC ของอีหลานครับ FC ของน้องอิงของสาวน้อยของบอสโจพี่น้อง เพิ่นดูแลดีแห้งครับ เพิ่นก็เลยถ่ายรูปกับน้องอิงอยู่ เห็นถ่ายรูปกับน้องอิงอยู่ครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่คนนี้ เห็นหน้าเพิ่นประจำเลยที่บอสโจมาสนามบินนี่เพิ่นจะมา take care มาดูแลอย่างดีเลยครับ เพิ่นเป็น FC ของสาวน้อยของน้องอิงของบอสโจนี่คนนี้ เพิ่นดีแห้งเนาะ จำเพิ่นได้เลยแหละเพิ่นถ่ายรูปกับอีหลาเรื่อยอยู่ โอ้คนหลายแห้งครับพี่น้อง โอ้โหคนหลายกว่าเมืองคลิปนะคลิปบอสโจ อ้าวพี่น้องคนไหม คน น่ะ คนน่ะคน เสียนนท์เสียอาม นี่ครับน้องยิงกับทักทายเป็นกันเองครับพี่น้องคนน่ะ บางคนคนน่ะคนน่ะโอ้ยสอนครับพี่น้อง คนน่ะ สอน FC ครับ คนพอกันใช่เขาแทบบ่เดิม นี่จับไม้จับมือกับเสียนนท์นี่ครับน้องยิงเนี่ย มันคลิปครับมันคลิปบอสโจ สุดยอดเลยครับ ถึงบ้านแบบปลอดภัย กลับสู่มาตุภูมิอย่างปลอดภัยครับสำหรับน้องอิง อันนี้ บอสโจกับโพสต์ก่อนเดินทางตอนอยู่สนามบินญี่ปุ่นเนี่ยครับ อันนี้อยู่สนามบินอยู่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้10 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนี่อันนี้ภาพแต่เมื่อเช้านี้ผมเบิ่งอยู่ โอ้น้องยิงไป หอบเงินเย็นมากมาหน่อยได้อพี่น้อง น้องยิงได้ติปเงินเย็นมากมาหน่อยเลยครับ หลายแสนเยนครับพี่น้องตีเป็นเงินไทยกับบ่หน่อยกันครับ เนี่ยครับเนี่ยหนูหน่อย มีทุกรุ่นทุกวัยครับหนูหน่อยครับมี FC น้อยๆแน่ FC ผู้สูงวัยกลางคนมีหมด เนี่ยภาพความอบอุ่นนี่แหละ ตอนรับว่ามันดาราไปแล้วพี่น้องแต่ซ้ำดาราแล้วน้องยิงตอนนี้ ก็เป็นหมอลำดาราไปแล้วพี่น้อง สำหรับน้องยิง มื้อนี้ก็สิพักผ่อนแล้วน้องอิงมื้อนี้ครับ ก็สิพักผ่อนแล้วก็สิเตรียมอัดเพลงใหม่ต่อนี่ สาวส่ำน้อยคอยฮักบอสโจเฮ็ดคลิปอยู่ประเทศญี่ปุ่น ไปถามสาวญี่ปุ่นถามคนต่างชาติรู้จักไหมสาวส่ำน้อยคอยฮัก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เป็นการโปรโมทลูกสาวครับ สุดยอดเลยบอสโจ <laughs> เห็นบางคลิปเพิ่นบ่พี่น้องในบางคลิปเพิ่นว่านี่โปรโมทเพลงลูกสาวเพิ่นสาวส่ำน้อยคอยฮัก ก็สิเตรียมอัดเพลงแล้วครับเพลงใหม่ผลงานเพลงใหม่เนาะเปิดฤดูกาลใหม่ คนไหนมีแต่กล่องสากหลากอยู่พี่น้อง โอ้หลายกล่องอะไร ถ่ายน้องเอง น้องอิงก็ทักทายเป็นกันเองนะครับบ่เมื่อยบ่ได้รู้สึกถึงอาการเมื่อยเลยน้องอิงแบบมาทักทายย่างหาย่างเข้าหา FC เลย หาพ่อให้แม่เลยพ่อฮักแม่ฮักเลย นี่แหละความสุดยอดของน้องอิงนี่แหละนี่เห็นบ่ เห็นว่ายิ้มแย้มแจ่มใสวายนี่มีฮอตทิปพร้อมหมดแล้วนี่แบ่งค์หยังนี่แบ่งค์500นี่แม่ FC นี่จับมือพร้อมจับมือมัน นี่ FC คนนี้ครับแม่ FC คนนี้500แบ่งค์500เห็นเต็มๆเลย สุดยอดความฮักความแพง นี่เห็นบ่คนจับมือเห็นบ่ ได้ทิปพร้อมหน่อย ลงเครื่องบินก็ได้เงินครับ สุดยอดบ่ครับเป็นหมอลำคนเดียวนี่ครับพี่น้อง ไปไสมาไสได้ทิปตลอดครับนี่ลงเครื่องบินมาได้ทิปรับทิปเลย500เห็นบ่นี่แบ่งค์500ได้แล้วครับ500คะแนน สุดยอดครับนี่ครับเดินทางปลอดภัยน้องอิงถึงบ้านโดยปลอดภัยถึงมาตุภูมิโดยปลอดภัย พักผ่อนเต็มที่น้องอิงมาเลย พักผ่อนเต็มที่ เนี่ย เอกน้องคู่นี่ก็บ่ธรรมดาเลยครับ กับพระเอกเข้ม นะครับพระเอกสุดยอดด้วยกัน นะครับ วันนี้พ่อพ่อแม่ FC ก็ นอนหลับฝันดีครับวันนี้น้องอิงเดินทางกลับถึงประเทศไทยโดยปลอดภัยแล้วพี่น้อง แยกย้ายกันนอนเฮาบัดนี้ มื้อตื่นมาเบิ่งคลิปน้องอิงใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับผม